ก็สวัสดีนานานักตกปลาท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หมายนะครับ เป็นคลองส่งน้ำครับ สภาพหมายครับ ค่อนข้างรกนะครับ มีกอหญ้าขึ้นรอบๆครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นอ๊อดจั้มนะครับ action แรงๆหน่อยนะครับ ก็มาชมครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับ ครับอยู่ครับ ใสสวยเลยครับ กัดยางดูครับวิ่งออกมากัดครับ มีรูแน่นอนครับตัวนี้ เต็มปากครับ วิ่งออกมากัดนะครับ นี่ครับ มีแน่ครับ รูผัวครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับช่องกบยาง Mini ครับ สุดยอดมากครับผมใสสวยๆครับ